สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Kanya Gamerนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Project Hospital ใน EP ที่น่าจะ 11 แล้วนะคะ หลังจากที่เราบอกว่าเราจะเปิดเป็นแผนกกระดูกและข้อใช่ไหม เราก็ได้จ้างเป็นพยาบาลแล้วก็แพทย์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือไปแอบเล่นเพราะว่าเงินติดลบเยอะมาก ตอนคลิปที่แล้วเนาะเงินติดลบเยอะมากก็เลยได้ไปแอบเล่นนะคะ จนเงินบวกมา 20,000 นะตอนนี้เดี๋ยวตอนเช้าก็น่าจะติดลบอีกนะคะซึ่งเราก็ได้จ่ายหนี้ไปแล้ว 60,000 เนาะจาก EP ที่แล้วที่เราได้ กู้เงินมา 60,000 นะคะ ซึ่งก็กู้เยอะเหมือนกันเนาะก็ นะตามนั้นแหละป่ะเรามาเล่นต่อกันเลยเขาบอกว่าให้ทำ quest ใช่ไหม ให้ทำ quest 30 คน เยอะไปไหมอันนี้รักษาคนไข้90 คน quest 1ให้เงินแค่ 20,000 เองเหรอสนับสนุนจากรัฐเนี่ย ได้แค่ 20,000 เองอะ โอเค ทำก็ทำนะคะ ตอนนี้เงินเราบวกแล้ว 22,000 น่าจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ต่อวันเนาะ ใช่ 52,000 ต่อวันก็คือเงินบวกเยอะมากตั้งแต่สร้างแผนกเป็นแผนกกระดูกและข้อเนาะเขาจะผ่าตัดแล้วก็ได้นอนโรงพยาบาลแบบเต็มรูปแบบนะคะ อ้าว รอนานจังเลยห้องยาเนี่ย เขามารับยา เดี๋ยวมาเล่นกันต่อ เอาแพทย์คน ทุกคนแล้วกัน มา ฉันพร้อมค่ะ ฉันพร้อมไฟกับพวกเธอ โอเค คนนี้เป็นอะไรมา อ่ะวัด ไข้ก่อนละกัน ประเมินแล้วก็ส่งไปเอ็กซเรย์นิดนึงแขนใช่ไหมเอ็กซเรย์แขน โอเค ไหนไหนไหนมีใครอีก อ๋อ นี่ไง กระดูกแขนหัก ไปผ่าตัดสิคะ นอนรักษาในโรงพยาบาล เดี๋ยวไปผ่าตัดนะจ๊ะ คนนี้เป็นไรมา กระดูกขากรรไกรหัก โอ้ไปทำท่าไหนนั่นน่ะ เขาเป็นอะไรมาบ้าง อันนี้สัมภาษณ์อยู่ใช่ไหม รอสัมภาษณ์แล้วก็รอจ่ายตังค์ อะไรเขาเป็นไร แผลที่เท้าเหรอ ตรวจ เย็บแผลก่อน เย็บแผลก่อน เย็บแผลให้เขาก่อน เขาหน้าซีดหมดแล้ว โรคเลือดข้นนะ เขาเป็นเลือดข้นค่ะคุณหมอ โอเค แผลฉีกที่เท้าเนาะ กลับบ้านได้นะ เอาจริงละ รักษาฉุกเฉินไป มีหมออีกให้เล่นอีกไหมเนี่ย คืออยากได้แบบรวดเร็วทันใจ โอเค คุณไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว คุณก็กลับบ้านได้นะ อ๋อ กระดูกขากรรไกรหักนี่ รอใช่ไหม รอเข้ามารับ ไปนอน คนนี้กลับบ้านได้ค่ะ โอเค คนนี้ก็กลับบ้านได้ เดี๋ยว ดังนั้นเงินเราบวกอยู่ เดี๋ยวเราไปหาสร้างอันอื่นก่อนดีกว่า เดี๋ยวเขาไปเล่นนอกรอบเนาะ เพราะว่า quest นานอยู่ quest ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเขาไปเล่นนอกรอบแล้วกัน <coughs> เราว่าเราจะสร้างเป็นห้องศัลยกรรมเนาะ ศัลยกรรมตัวเนี้ย ห้องผ่าตัดศัลยกรรมปกติเหรอ แต่ว่าก็ไม่มีผู้ป่วยเท่าไหร่นะ สร้างห้องเดียวก็พอแล้ว ดังนั้นไป จ้างหมอกับแพทย์ดีกว่า โอ้ย แพทย์กับพยาบาล เนาะ ให้เขามี2ทีมในการผ่าตัด โอเค โอเค งั้นไปจ้างมา เอาเป็น2ทีม ห้องรวมแพทย์ เดี๋ยวสร้างเองดีกว่า โอเค เร่งสปีดค่ะ โอเคค่ะ ก็ถึงเวลาจ้างหมอและแพทย์เนาะ แพทย์และพยาบาลสิ ไม่ใช่หมอและแพทย์ หมอกับแพทย์คนเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะจ้างเป็นศัลยกรรม1คน อย่างละคนเนาะ อันนี้เนาะ เพราะว่า2ทีม แล้วก็พยาบาลค่ะ พยาบาลผ่าตัดต้อง2คนเนาะ โอเค แล้วก็ดูแลคนไข้อีก1 ตอนกลางคืนก็ต้อง2 แล้วก็ดูแลคนไข้1 โอเค โอเคค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็สามารถที่จะผ่าตัดได้2ห้องแล้วเนาะ ในเวลาเดียวกัน 2ทีม ตอนนี้เงินเราก็คือเยอะอยู่นะ หรือเราจะซื้อรถพยาบาลเพิ่มดี งั้นเดี๋ยวหาเงินซื้อรถพยาบาลเพิ่มดีกว่า โอเค เนาะ เพราะว่าห้องฉุกเฉินเราก็คือเหลือเยอะอยู่นะ เอาจริงละ แต่ว่าพยาบาลห้องฉุกเฉินจะพอไหมอะ น่าจะพออยู่แหละ รถฉุกเฉินราคาเท่าไหร่ รถฉุกเฉินราคาอยู่ที่ 34,000 โอเคมีเงินอยู่ เดี๋ยวเอาเป็นคันสีเขียวแล้วกันเอาทุกสี ต้องอีกคันหนึ่งใช่ไหมถึงจะสำเร็จ quest เนี่ยโอเค อีกคันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวหาเงินรอ จะรอ คือรถพยาบาล1คันจะสามารถไปหาผู้ป่วยได้2คนนะต่อ1คันนะคะ 2-3 คนนี่แหละจำไม่ได้นะคะ ถ้าเราสำเร็จ quest อีกเขาก็จะ up เป็นผู้ป่วย ต่อรถพยาบาล1คันก็อยู่ที่2คน3คน4คน5คนอะไรไปเรื่อยๆแบบนี้นะ เขาจะอัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะ โอเคมาแล้วหนึ่ง เขาเป็นอะไรมา ไตช้ำ ไตช้ำช้ำ แล้วก็จะเสียงรถพยาบาลดัง นิดนึงหรือดังมากอยู่น่าจะดังมากแหละอ่ะ ตอนนี้เงินเราก็ติดลบนิดหน่อยนะคะ 20,000 <laughs> ไม่นิดแล้ว 20,000 ละ โหย หมอเรามีเยอะมากเอาจริงตอนกลางคืนเนี่ย ก็คือมีว่างทุกห้องเนาะ มาเลยค่ะโรงพยาบาลนี้แบบรวดเร็วทันใจมาปุ๊บได้ตรวจปั๊บอะ หมอ standby พร้อม เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แต่ว่าเสียเงินเยอะๆก็จะชิบหายนะคะ เสียเงินเยอะๆก็จะล้มละลายได้นะ โอเค เขาบอกว่า จะมีผู้ป่วยมาใช่ไหม 10% ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ช่างมันอ่ะช่างมัน ผู้ป่วยมา 10% หรือว่าลบเนี่ยอ๋อ10แหละ โอเค ม้ามช้ำมีแต่ช้ำๆค่ะ วันนี้ก็น่าจะได้เงินเยอะอยู่นะเพราะว่าวันนี้น่าจะไม่ได้สร้างอะไรนอกจาก ซื้อรถพยาบาลเพิ่มเนาะ ก็คือตอนเช้าก็น่าจะได้เงินนะคะเพราะว่าผู้ป่วยกลับบ้านอะไรแบบเนี้ย ผู้ป่วยจ่ายตังค์กลับบ้าน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีผู้ป่วยเยอะไหม ไม่มีเลยไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไม่มีผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลเลยโอ้มีอยู่นี่ ห้องนี้ อ๋ออายุรกรรมเหรอ อายุรกรรมมีผู้ป่วยเยอะอยู่ ตอนนี้โรงพยาบาลเรา3ดาว เกือบ3ดาวอะ รังสีวิทยาไม่โอเคเท่าไหร่เขาบอก รังสีวิทยาน่าจะไม่มีอันนี้นะ เลยไม่โอเคน่าจะไม่มีห้องแบบ ห้องรับรองเนาะ ก็เลยไม่โอเคเท่าไหร่ห้องพักพนักงาน โอเคตอนนี้เงินติดลบ 47,000 จ้า เฮ้ยเดี๋ยวก็คงบวกแหละ ถ้าไม่บวกเดี๋ยวก็สเต็ปเดิมค่ะไปแอบเล่นต่อ ประมาณนั้น เดี๋ยวงั้นทำ quest รอดีกว่า quest ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็คือทำ quest รอนะคะ มามีผู้ป่วยมาไหม30คนก็จะได้อยู่ที่ 20,000 เนาะ โอ้ยได้น้อยจังเลยอยากได้ 200,000 นะไม่อยากได้ 20,000 นะจ๊ะ ใครเป็นอะไรมา ข้อเท้าหัก อ่ะอุปกรณ์ให้เขาสักนิดนึงจ้ะ อ่ะให้ไปให้ไปให้เขาได้หายนะ ไม่หายไม่เอา รอเป็นอะไรมาสะโพกเสื่อม อ่ะออกกำลังกายเอาค่ะ ครี ให้อย่างอ๋อตอนนี้กำลังพันแผลให้อยู่ ให้ยาแก้ปวดอยู่ เสร็จยังอะ โอเค น่าจะได้กลับบ้านแล้วไหม ฮะจมูกหัก ดึงกระดูกให้เข้าที่ไป ต้องทำแผลให้เขาไม่ใช่ส่งเขากลับบ้านเลยนะไม่เอา เขามาเพื่อหาหมอ ไม่ใช่มาปุ๊บส่งเขากลับบ้านปั๊บนะจ๊ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านจ้ะ อันนี้ไหล่หลุด การผ่าตัดเหรอ ต้องผ่าตัดใช่ไหม เป็นอะไรมาแผลฉีก เย็บแผลเย็บแผล กระดูกขากรรไกรหักนอนโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วก็ผ่าตัดโอเค กระดูกไหปลาร้าหัก อ่ะนอนโรงพยาบาลด้วยไป ต้องตรวจสอบอีกนะนิดนึงเนี่ย อันนี้กล้ามเนื้ออักเสบไม่ต้องนอนนะคะกล้ามเนื้ออักเสบค่ะ โอ้ยกระดูกหัก ผ่าตัดสิคะ โอเค เป็นอะไร เอ้ารอ รอหรือว่ายังไง รอผ่าตัดเหรอ การดูแลฉุกเฉินไป วันนี้กลับบ้านได้ละ โอเคกลับบ้าน คนนี้อะ ต้องรอ ตามจริงแล้วเขาต้องนอนรักษานะคะในโรงพยาบาล โอเคคนนี้ก็ต้องรอนอนรักษา อันนี้ไหลแพง ไหลแพงเฉยๆ ไหลแพง แพงก็คือราคาแพงใช่ไหมไม่ใช่ อามุกของฉัน เอาตอนนี้เงินติดลบอยู่ที่ 18,000 นะคะเดี๋ยวก็ติดลบเพิ่มอีกก็นะ ตามนั้นแหละ ติดลบเพิ่มอีกแน่ เราเล่นแบบชิวๆค่ะถึงเงินติดลบเราก็สามารถที่จะไป แอบเล่นนอกรอบ <laughs> มันปั๊มไม่ได้นะเกมเนี้ยไม่รู้ว่าปั๊มยังไงอะเงินเอาจริง ถ้าเกมบางเกมอะถ้าปั๊มเงินใช่ไหมมันจะแบบอยู่ดีๆเงินก็เยอะเลยอะไรแบบเนี้ยล้านสองล้านอะไรแบบเนี้ย ก็จะแบบงงๆว่าเงินมาแต่ไหนอะไรแบบเนี้ยเนาะ แต่ว่าเกมนี้ต้องไปเล่นค่ะ เล่นก็คือเราประมาณ 5-6 วันในเกมเนาะถึงจะเงินเพิ่ม 5-6 วันในเกมก็ถือว่า ประมาณ 30-40 นาทีได้อยู่นะเอาจริงละ เป็นไรมา ตรวจ ไป เอาสัก10คนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูแลผู้ป่วยสัก10คนก่อน เพราะว่าคลิกจนปวดหัวแล้วตอนนี้ คลิกแบบสับสนไปสับสนมานะคะ อ่ะทำไมเขาไม่ไปนอน อ๋อ อันนี้รอใส่เฝือก โอเค กระดูกเสื่อมจ้ะ ต้องเอ็กซเรย์ไหมอะ เอาจริงแล้วคุณต้องเอ็กซเรย์หลังนะ ไปเอ็กซเรย์ไปคุณ โอเค คนนี้กลับบ้านได้ เดี๋ยวไปดูห้องอันนี้ก่อน ว่ามีคนเสียชีวิตไหมเนาะ ไม่มีเนาะตอนนี้ โอเค ยังไม่มีคนเสียชีวิต อ้าว เปลี่ยนไปกะดึกแล้ว โอเค งั้นก็เร่ง speed ไปค่ะ เรากู้เงินดีไหมอะ กู้อีกแล้วเหรอ ค่อยกู้แล้วกัน เนาะ ตอนนี้กราฟของเราเป็นไงบ้าง คนไข้รักษาทั้งหมดอยู่ กำไรต่อวัน กำไรเราก็ อันนี้คือเส้นศูนย์ใช่ไหม ก็ไม่มีกำไรนะคะตอนนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ อันนี้คือเส้นเงินศูนย์ โอเค จ้ะ ตอนนี้คือปังมาก ปีที่เท่าไหร่เนี่ย ปังชิบ โอเค ตอนนี้เงินติดลบต่อวันพัน โอ้ย 14,000 เฮ้ย ไม่เป็นไรเราชิวๆ พูดกับตัวเอง ปลอบใจตัวเองค่ะ เป็นไงบ้างพนักงานเรา ความเชี่ยวชาญสามารถได้หลายด้านเนาะ แบบจ้างคนเดียวคุ้มอะไรแบบเนี้ย ไหนวินิจฉัยที่ซับซ้อนวินิจฉัยซับซ้อนเหรอ เป็นอะไรมา เขาบอกว่าวินิจฉัยซับซ้อน ดังนั้นวินิจฉัยให้หมดค่ะ คุณเป็นอะไรมาเราจะวินิจฉัยคุณให้หมด คนไข้งงบอกว่าวินิจฉัยอะไรเยอะแยะ เฮ้ย ถึงจะรู้อาการเนาะ เพราะว่าคุณแบบซับซ้อนมากเลยอะ ไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรมา เดี๋ยวไปดูชั้นบนกัน เรามี3ชั้นแล้วเนาะตอนนี้ มีคุณผู้ป่วยนอนเยอะไหมอะ ผู้ป่วยหลับก็พอมีอยู่ แต่ว่าเราไม่สมควรที่จะจ้างมาเป็น2ห้องอันนี้เอาจริงละ เพราะว่าเขามาตอนกลางคืนเขาก็แบบได้นั่งเล่นกันเนาะ เราควรจ้างแค่ห้องเดียวตามจริงแล้ว แต่ว่าถ้าจ้าง2ห้องก็จะแบบรวดเร็วทันใจ ถ้าจ้างตอนนี้ก็คือเงินติดลบอะ ไม่เป็นไรแล้วกันจ้างไปก่อน ตอนนี้เงินติดลบอยู่ที่ 64,000 นะคะ ก็ติดลบเยอะมากแล้วนะเอาจริง ดังนั้นเราคิดว่านะคะ ขออภัย ที่ฉันต้องปลดพนักงานทิ้ง เพราะเงินเราไม่เพียงพอที่จะจ้างพนักงาน ขออภัยอย่างสูงนะคะ โอเคปลดหมดแล้วเรียบร้อย ขออภัยขออภัย ไม่มีเงินจ้างค่ะ เดี๋ยวเข้ามาบันหลังแล้วกันนะเดี๋ยวเรียกตัวใหม่ จ้างมาเยอะเงินเกินเงินติดลบ โอเค โหพนักงานเรา146คนเนาะ ก็คือเยอะมากเยอะกว่าคนไข้ค่ะตอนนี้ คือหมอเราเยอะมากเลยนะเอาจริง คือแผนกละ2คน แต่ว่าฉุกเฉินจะมีเยอะหน่อย ฉุกเฉินจะมี5ห้องเลยเนาะห้องตรวจ จ้างแพทย์จ้างหมอจนเงินติดลบค่ะ โอเคค่ะ งั้น EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ EP หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kanya Gamer ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะแอบไปปั๊มเงินต่อ คือตอนนี้เงินติดลบไม่ไหวนะคะ บ๊ายบาย